โอเค โอเค ดอกไม้มาสี่พันโอเคเยดโด เออ มันต้องอย่างนี้ดิวะ ไหลไม่หยุด ไหลให้แบบไม่หยุด เออ อย่าหยุด อย่าหยุด
ปฏิบัติธรรมอยู่แถวเมืองปากา มีผู้หญิงสวยงามเอาทองคำมาหลอกล่อ มาบอกให้สึก ผีคนมายืนรอหลวงปู่คำพันท่านขอสึกไม่ได้หรอกสีกา
เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกทุกคนทุกทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Hawaiian Tiki นะครับผมอ่าชนะรางวัลด้วยสัญลักษณ์ Y แบบขยาย เรามาทุนที่ ยี่สิบ บาท นะครับผม bet สองบาทนะครับผมตารางการจ่ายจะเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่า Y นะผมตัวนี้จ่ายเยอะสุดโอเค ก็คือพวกกระกางนี้คือจ่ายเยอะแล้วก็พวกจ่ายเบาๆกลางๆก็คือพวกผลไม้ดอกไม้นะครับผม จ่ายเบาสุดก็พวกดอกจิกดอกทองเอ้ยไม่ใช่ <coughs> ข้าวหลามตรงข้าวหลามตัดนะครับผมอ่า scatter สามตัวโอเคโอเคโอเค ไปกันเลยดีกว่าไปกันเลยดิ ฮะ เอาดีเอาดีจอร์ด เอาดีจอร์ด โอ้โห โอ้โห หมุนฟรีสิบสองที ไปครับผม แล้ววายมาหนึ่ง นี่ไงต่อวายไปดิ มาเล่นเกมใหม่กันหน่อยด้วยมาเล่นเกมใหม่กันหน่อยเว้ย เอาสิ เอาดิ เออ สวยสวยสวยไหลไปไหลไป ไหลไหลไปไหลไหลไป ไหลไหลไปไหลไหลไป อือหือ เขาไปที่สี่สิบสามบาทแล้วผมไปกันต่อดิ ไม่โผล่ ไม่โผล่ดอกนี้น่าจะโผล่ละ นี่ไงมาหน่อยมาหน่อยวายมาขนาดนี้มันก็ต้องโผล่หน่อยแล้วป่ะ วายมาขนาดนี้ก็ต้องโผล่มาหน่อยแล้วป่ะ ร้อยแปดสิบครับผม ไปกันต่อฮะ โอ้ย สวยงาม ตัวจ่ายเยอะเว้ยตัวจ่ายเยอะหน่อยเว้ยหกสิบ หกสิบสี่ โอ้โหถ้ามันมีแบบว่าระบบคูณนะแจ่มแจ่มเลยถ้าเป็นระบบคูณ เออ ไปไปไหลไปเรื่อยไหลไปเรื่อยไปรุ่นเออ รับไปเต็มๆแล้วผมอยู่ที่ หกสิบแปดแล้วผม เอาดีโอ้นึกว่าจะเข้าอีกแต่ได้บุญฟรีมาอีกสี่ทีโอเค ไม่มา ไม่มา เหลือที่สุดท้าย โอ้โหไม่มาเลย รับไปเต็มๆอยู่ที่สี่ร้อยสี่สิบแปดแล้วผมโอเคขอยัดเพิ่มเบ็ดเลยละกัน นะครับผม เอาดิสี่ทีเลยปะล่ะวัดใจ วัดใจ วัดใจเข้า scatter บอกเลยดอกนี้พี่พอถ้าได้ขึ้นหมื่นพี่พอ เอาดิ เอาสิโอเคหมุนฟรีอีกโอ้โหงานนี้หมุนฟรีจัดเลยแหลมจัดพอเลยบอกเลย เออมาดิมาดิ เออห้าสิบ เออหนึ่งพัน เอาดิเอาดิเอาดิ เบาอยู่อันนี้เบาอยู่ เออสี่สิบห้า โอ้โหไม่โผล่ เออมาหน่อยห้าสิบ เออสี่สิบห้า ไม่มา ร้อยห้าสิบ รู้สึกว่าเกมนี้มันผมเล่นแล้วรู้สึกว่าแบบแม่งไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่วะทุกคน นะ เนี่ย เออสองร้อยยี่สิบห้า แปดสิบ ไม่ค่อยว้าวอ่ะจริงๆเกมนี้ไม่ค่อยว้าวนะ ยี่สิบห้า เออ พันสาม อืม เราไปเต็มที่สามพันห้าเออมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยว้าวอ่ะ เออมาหน่อยมาหน่อยทางนั้นนะเออหกร้อยเออแตกนอกยังดีกว่าเลยเกมเนี้ย เออแตกนอกแม่งดีกว่าเยอะเลย สามร้อยเจ็ดสิบห้า เออโอ้โหเบาจัดยี่สิบสี่ เออเราไปเต็มๆอยู่ที่สามพันหกโอเคไปต่อ แปดสิบ เออร้อยห้าสิบ เออหกร้อย ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ ไม่พอหรอขออนุญาตเพิ่มเบ็ดเลยละกันไป เออสามพันสอง มันต้องอย่างนี้โอ้ยี่สิบสองยี่สิบสอง เออมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้หมื่นสอง เออ ไป โอเค โอเคดอกไม้มาสี่พันโอเคเย็ดโด เออมันต้องอย่างนี้ดิวะไหลไม่หยุดไหลให้แบบไม่หยุดเอออย่าหยุด อย่าหยุด อือหือพอเลยก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ไว้เจอกันครับผม